สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ Itdanon อีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในแอป TikTok ครับผม วันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับ ไปปิดเจ้าแจ้งเตือนของ TikTok นะฮะบนมือถือ Android นะครับผม ซึ่งมันทำไม่ยากเลยครับ ตามผมมาเลยเมื่อเข้ามาที่หน้าแอป TikTok แล้วนะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยไปตรงปุ่มฉันตรงมุมขวาล่างตรงนี้นะครับ กดเข้าไป1ทีนะฮะ มันก็จะมาที่หน้านี้แล้วนะครับผม จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปที่จุดๆๆที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไป1ที แล้วก็ไปในส่วนของการแจ้งเตือน Push หรือว่าที่เป็นกระดิ่งตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ในตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดนะ ก็จิ้มไปทางด้านหลังทุกอันเลยนะครับ ให้มันเป็นสีเทาแบบนี้นะฮะ และสำหรับใครต้องการจะปิดเฉพาะบางอันก็ไปจิ้มเฉพาะอันนั้นนะครับ ที่คุณต้องการจะปิดนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีแรกนะครับผม ส่วนวิธีที่2นั้นน่ะให้เพื่อนๆกลับมาที่หน้าจอหลักของเราแบบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะหาแอป TikTok นะครับ แล้วก็จิ้มค้างไว้เลยนะครับย้ำนะครับว่าจิ้มค้างไว้นะฮะ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มา ให้เลือกไปที่ข้อมูลแอปครับผม ตรงนี้มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับสำหรับใครที่กดค้างแล้วไม่มีนะครับ ก็ให้ไปที่การตั้งค่าครับผม บนเครื่องนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ไปที่การแจ้งเตือนนะครับ หรือไปที่ แอปนะฮะ ตรงนี้นะครับแบบนี้ แล้วก็หาเจ้าแอป TikTok นะครับ จากนั้นจิ้มเข้าไป มันก็จะเข้ามาหน้าตาเดียวกับที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมีเมนูของการแจ้งเตือนอยู่นะฮะ ก็จิ้มเข้าไปตรงนั้นเลยครับ และตรงแสดงการแจ้งเตือนตรงที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ยให้เพื่อนๆกดปิดไปเลยครับมันก็จะปิดให้ทั้งหมดเลยนะครับ เพียงเท่านี้เจ้าแอป TikTok เนี่ยมันก็จะไม่มีข้อความเด้งมากวนใจเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วครับผม ยังไงก็ลองนำไปปิดดูครับ ได้ยังไงอย่าลืมมาแชร์กันใต้คลิปได้นะฮะ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe Like Share ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ